สวัสดีครับ แฟนๆ burapat Comics ทุกคนครับวันนี้เราพามาเที่ยวกันในงานฮะสัปดาห์หนังสือนะครับผมซึ่งวันนี้เรามากันที่บูธ เอ็ม ยี่สิบหก นะฮะ burapat Comics ของเราฮะซึ่งงานเนี่ยจะมีตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนานะจนถึง เก้า เมษายนนะครับวันนี้ ผมมาวันที่ สอง เมษายนแล้วครับผมต้องบอกว่าของหลายๆอย่างในบูธของเราเนี่ยเริ่มหมดไปแล้วนะฮะแต่มาดูกันดีกว่าว่า มีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับผมเริ่มที่อย่างแรกเลยครับ เป็นการ์ตูนชุดของเรานะฮะ เด่นๆในงานนี้เราก็จะมีการ์ตูนชุดโรงเรียนลูกผู้ชายนะครับผม อันนี้ก็เป็น ตำนานโรงเรียนลูกผู้ชายอะไรแบบนี้นะครับ และก็นี่ สำหรับ คนที่ชอบขุนพลประจัญบานนะฮะซึ่งเป็นภาคหลักอันนี้คือภาคสามและตอนนี้ต้องบอกก่อนว่า อีกเล่มเดียวเท่านั้นจะจบแล้วนะครับและมันจะออกในงานนี้เนี่ยแหละถ้าใครอยากได้โรงเรียนลูกผู้ชายภาคสามแบบครบชุดเนี่ย ให้มาเลยครับประมาณวันที่เจ็ดเมษายนนะ นะครับผมประมาณวันศุกร์เนี้ยของจะมาครบจบชุดแน่นอนนะครับเอาไปอ่านกันได้แบบเต็มๆสบายๆเลยครับผมนอกจากนี้เรายังมีการ์ตูนครับ box set จูหยวนจางจอมจักรพรรดินะฮะซึ่งเป็นสามบล็อกจบนะครับตรงนี้ในงานก็ลดราคาพิเศษเช่นกันและยังมีการ์ตูน box set อื่นๆฮะนี่สำหรับแฟนๆกำลังภายในของโกเล้งครับผม ลูกปลาน้อยซิลฮือยีแบบ box นะฮะซึ่งตอนนี้ก็ใกล้หมดเต็มทีแล้วนะครับคิดว่าในงานนี้เนี่ยน่าจะหมดหมดแล้วล่ะถ้าสั่งหลังจากจะไม่มีแล้วนะเพราะฉะนั้นใครยังไม่มีและอยากได้ เซียวฮือยีภาคศึกวังบุปผานะฮะซึ่งเป็นตามต้นฉบับของโกเล้งเลยรีบมาเอาที่บูธนี้เลยฮะเพราะหลังจากนี้น่าจะหมดแล้วครับหมดแล้วก็หมดเลยจะต้องไปอ่านในรูปแบบดิจิตอลแล้วไม่มีแบบเล่มแล้วนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่เราอยากจะนำเสนอให้อ่านนะฮะสำหรับนักอ่านสายเลือดกำลังภายในอันนี้คืองานชิ้นเอกของซิลฟูหลงเลยเป็นการ์ตูนที่สนุกตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็จบเรื่องได้ดีมากนะฮะรับรองว่าเล่มถ้าใครเป็นแฟนแฟนกำลังภายในเอาไปไม่ผิดหวังกับ box set นะครับยอดยุทธบุรุษเหล็กนะ เรียกว่ามาดูกันที่บูธเราได้นะฮะ อันนี้คือได้เป็น box เลยนะบล็อกใหญ่มากแล้วก็ นี่เราหันให้ดูว่าบล็อก เราทำมาอย่างสวยอ่า ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ต้องบอกว่าคุ้มมากๆสำหรับใครที่เป็นแฟนๆนะ เนี่ยผมพิมพ์ให้ดูแล้วกันนี่หนักหนักอึ้งเลยนี่เป็นกิโลเลยครับ ถ้าใครมาอาจจะต้องเตรียม ของมาใส่หน่อยนะ เพราะอันนี้ใหญ่จริงๆ และคุ้มค่าจริงๆนะครับผม ห้าสิบกว่าเล่มจบนะเล่มนี้สามารถเข้าไปดูรายละเอียดในเพจของเราได้นะฮะ burapat Comics นะครับผมสำหรับใครใครที่ไม่สะดวกครับหรือ อยากอ่านแบบดิจิตอลเล่มนี้ก็ลงจบแล้วนะครับใน อีบุ๊ก ของเราสามารถหาโหลดได้ในที่ เม็บนะฮะ เม็บมาร์เก็ตเข้าไปดูกันได้ครับ หนึ่งใน masterpiece ที่ทางสำนักพิมพ์เราภูมิใจนะครับก็คืองานของอาจารย์เจิ้งเว่นนะฮะซึ่งตอนนี้เราได้ตีพิมพ์งานของอาจารย์เนี่ยแบบเล่มเดียวจบเนี่ยจะมีอยู่สองเรื่องด้วยกันนะครับคือจินซีอ๋องกับว่านซุยพลิกชะตาฟ้านะครับต้องบอกว่าลายเส้นของอาจารย์เจิ้งเว่นเนี่ยเป็นเอกลักษณ์มากๆนะฮะแล้วก็ไม่มีใครเหมือนเลยเป็นนักเขียนที่ได้รับการยกย่องนะฮะจากทั่วทั้งโลกนะแล้วก็อาจารย์เองอ่ะก็เขียนงานให้ทั้ง ฮ่องกงไต้หวันญี่ปุ่นนะฮะเพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าเป็นนักเขียนระดับโลกซึ่งตอนนี้อาจารย์เสียไปแล้วใครที่ต้องการเก็บผลงานระดับ masterpiece ของอาจารย์เจิ้งเว่นตอนนี้เราเอามาตีพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะครับและต้องบอกว่าเราตีพิมพ์เนี่ย ตามต้นฉบับทุกประการเลยนะฮะ เราใช้กระดาษกรีนรีดอย่างดีเพราะฉะนั้น ลายเส้นของอาจารย์เจิ้งเว่นที่ต้องการถ่ายทอดออกมาเนี่ยเราจะเก็บมาได้อย่างครบถ้วนนะฮะอีกหนึ่งการ์ตูนเด่นของเราครับกับหงสาจอมราชันซึ่งในงานนี้เราออกเล่มล่าสุดนะครับเล่มเจ็ดสิบสามนะฮะซึ่งตอนนี้ก็หายใจรดต้นคอของฉบับ ลิขสิทธิ์ไต้หวันนะเต็มทีแล้วเหมือนกันนะฮะใครอยากอ่านเนี่ยต่อเนื่องมาเอาเลยที่งานนี้เพราะว่าตอนนี้เราขายที่งานนี้ก่อนนะยังไม่วางแผงข้างนอกใครอยากอ่านก่อนหงสาจอมราชันเล่มเจ็ดสิบสามให้มาที่burapat Comics ฮะบูธ เอ็ม ยี่สิบหก ได้เลยนะครับ อีกหนึ่งงานฮะที่เราเอานำเข้ามาจากไต้หวันกับสดๆร้อนๆเลยนะครับก็คือสมุดภาพ Illustrate นะครับที่เป็นฝีมือของอาจารย์เจิ้งเวินเล่มนี้จะเป็นสามก๊กนะฮะที่อาจารย์ได้ออกแบบตัวละครและ character ไว้ โดยในเล่มเนี่ยจะเป็นสีสีทั้งเล่มนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราเปิดให้ดูนิดนึง อันนี้คืองานระดับ masterpiece ซึ่งจริงๆเราไม่อยากให้คุณพลาดเลยสามารถมาซื้อได้ที่งานหนังสือนะครับกับเล่มนี้นะฮะรวมตัวละครสามก๊กของอาจารย์เจิ้งเวินราคาเล่มละ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับซึ่งเราตอนนี้เรามีในสต็อกเนี่ยเหลือเพียงแค่ ไม่เกินห้าสิบเล่มนะฮะเพราะตอนนี้ก็ออกไปเยอะแล้วนะครับใครอยากได้รีบมานะครับหรือถ้าใครไม่สะดวกมาจริงๆสามารถสั่งซื้อได้ในทางเพจ burapat Comics นะฮะ inbox มาได้เลยนะครับราคาเท่ากันแล้วก็จัดส่งให้ฟรีด้วยนะครับผมและนอกจากเล่มนี้แล้วยังมีอีกเล่มหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือ Hero Alone ครับเป็น เหมือนเล่มรวมผลงานของอาจารย์เจิ้งเวินว่า ท่าน ได้สร้างผลงานอะไรออกมาบ้างนะฮะก็เนี่ยจะให้ดูข้างในนิดนึงเพราะว่าเล่มนี้ก็ มีลายเส้นที่สวยมาก อ่า อีกหนึ่งไฮไลท์ในงานของเรานะครับวันนี้เราได้มีสินค้าครับผมจากนิยายนะฮะที่กำลังฮอตฮิตที่สุดเลยเรื่องสวรรค์ประทานพรแล้วก็ปรมาจารย์ลัทธิมารนะครับผมเรามี merchandise ของสองเรื่องนี้มาจำหน่ายกันก่อนอื่นอยากให้ดูที่ตู้นี้ก่อนครับผม อ่า เป็นคู่ figure ของปรมาจารย์ลัทธิมารนะครับผมคู่นี้ต้องบอกเลยว่าเป็นคู่สุดพรีเมียมฮะราคาคู่ละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมซึ่งเราเอาเข้ามาเพียงสามคู่และตอนนี้เนี่ยเหลือเพียงคู่สุดท้ายแล้วเท่านั้นนะครับถ้าใครสนใจรีบเอารีบมาที่บูธ เอ็ม ยี่สิบหก เลยนะฮะต้องบอกชุดนี้เขาทำละเอียดจริงๆคือนอกจากตัว figure แล้วเนี่ยยังมีฉากประกอบซึ่งเป็นอะคริลิกใสนะครับผมสามารถประกอบเป็นฉากยาวได้แล้วก็ยังมีพวกอุปกรณ์โต๊ะมีอุปกรณ์กาน้ำชามีอะไรต่างๆเนี่ยไม้ครบเรียกได้ว่าซื้อชุดเดียวเนี่ยครบจบเลยนะครับสำหรับแฟนๆสวรรค์ประทานพรครับเราก็มี figure น่ารักน่ารักเป็นกล่องสุ่มจากสวรรค์ประทานพรเนี่ยมาจำหน่ายด้วยนี่ในกล่องนึงเนี่ยจะมีทั้งหมดแปดแบบด้วยกันนะครับแต่วิธีสุ่มเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูทางนี้ดีกว่า สำหรับคนที่ต้องการสุ่ม figure กล่องสุ่มสวรรค์ประทานพรของเราครับจะสุ่มเป็นคู่นะครับผมเพราะฉะนั้นใครที่ซื้อไปเนี่ยจะได้คู่หนึ่งอย่างแน่นอนนะครับเพียงแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นท่าไหนนั่นเองโดยกล่องหนึ่งอาจเรียกว่าคู่คู่หนึ่งจะราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับผมแต่ถ้าซื้อยกกล่องนะฮะไม่ต้องการสุ่มอยากได้ ทั้งเซตเลยแปดตัวเนี่ย เราก็มีขายเช่นกันสำหรับใครครับที่ไม่ต้องการจะสุ่มนะอยากได้ทั้งเซต เอาไปเก็บแบบจบๆครบในทีเดียวครับ เราก็มีขายแบบยกกล่องนะฮะในราคากล่องละ หกพัน บาทซึ่งตรงเนี้ยต้องบอกว่า เอ่อเราเอามาทั้งหมดเนี่ยยี่สิบกล่องนะครับและตอนนี้ แค่ไม่กี่วันตอนนี้เราเหลืออยู่แค่หกกล่องเท่านั้นนะครับหมดไปแล้วเพราะฉะนั้นใครอยากได้แบบยกเซต ขอให้รีบมานะครับนอกจากนี้ฮะในงานนี้พิเศษสุดๆครับเราเรียกว่าเป็น Exclusive ที่แรกเลยครับที่ มีเสื้อฮะ merchandise จากเกม homesweethome นะเกมสายพันธุ์ไทยนะครับที่เป็นเรื่องราวสุดสยองขวัญของผีนะฮะไม่ว่าจะผีเบลผีนางรำราตรีนะครับผม ตอนนี้ merch ของเราฮะมีเสื้อลาย โปสเตอร์ของเกมเลยเนี่ยมาวางจำหน่ายกันนะฮะในที่บูธของเราเท่านั้นที่แรกเลยนะครับผม และสำคัญเนี่ยตรงนี้ที่บูธเนี่ย จากราคาหกร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ย ลดราคาเหลือเพียงห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับใครอยากได้เนี่ยมีไซส์ M L เอ็กซ์ แอล นะมาซื้อที่บูธเราได้ซึ่งมีทั้งหมดสามลายด้วยกันนะฮะอ่า นี้จะมีลายนางรำนะครับผมนอกจากนี้นี่นี่เดี๋ยวผมแกะให้ดูดีกว่า แล้วก็มีอันนี้ลายเบลจาก Home Sweet Home Survive ลายผีเบล ยังโหด เสื้อเนี่ยมีความลับซ่อนอยู่นะครับ ก่อนอื่นนะฮะ ให้เปิดนะ นี่ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ Instagram Home Sweet Home Merch ขึ้นมาก่อนนะครับ ลองไปแอดของเขาดูกันได้นะครับผม แล้วเข้ามาแล้วเนี่ย เลื่อนขึ้นมาฮะ จะมีฟิลเตอร์อยู่นะครับ อ่า มีตรงฟิลเตอร์ กดไปที่ฟิลเตอร์ครับ อ่า เห็นอะไรไหม จะมีฟิลเตอร์ให้เลือกครับ กดเข้าไป สมมติเป็นที่ลายนางรำนะฮะ อ่ะ เรากดเข้าไปปุ๊บ แล้วเราลองใช้ดูนะครับผม เมื่อส่องไปที่เสื้อ นี่จะมีผีนางรำราตรีฮะ ออกมาบีบคอคุณอยู่ หลายๆคนน่าจะได้ยินชื่ออาจารย์ทวีวิษณุกรกันอยู่นะครับ ท่านเป็นศิลปินผู้สร้างสรรค์เนี่ยการ์ตูนผีไทยนะคลาสสิกมากมายเลย อย่างเช่นเรื่องกระสือสาวนะฮะ เรื่องนี้ก็เป็นผลงานของท่านแล้วก็เป็นต้นตำรับของกระสือที่มีหัวกระไส้เป็นเจ้าแรกของประเทศไทยเลย ก็วันนี้เราก็มีกระเป๋าฮะของลายของอาจารย์ทวีเนี่ยมาขายกันเยอะเลย เราจะมีห้าลายด้วยกันนะครับ เป็นลายลูกสาวผีกับลายผีหัวขาดนะเนี่ยลายนี้แนะนำเลยครับสำหรับคนชอบผีกระสือนะฮะนี่แสงกระสือกำลังเข้าด้วย ราคาบอกถูกมากเลยใบละเก้าสิบเก้าบาทเองนะครับ สินค้าชุดหนึ่งที่มีจำหน่ายที่บูธburapat Power Up ครั้งนี้นะฮะก็เหมือนครั้งที่แล้วเลยเรามีเซตต่างๆของ Warhammer นะครับผมตั้งแต่ Advanced Set จนถึงเอ่อเซตกับว่า Beginner เริ่มต้นเลย ซึ่งอย่างแบบเซตเนี้ยนะครับเออเป็น Warhammer สี่หมื่น พร้อม Starter Set แหละก็จะมีทั้ง figure แล้วก็สีแล้วก็พวกพู่กันให้ก็คือสามารถซื้อกล่องนี้ไปเล่นแล้วก็เริ่มต้นได้เลยครับ เพราะว่ามีสีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับใครที่ชอบชุดที่ใหญ่กว่านั้นอ่าก็เลือกไปดูกันได้ครับ ก็จะมีแบบต่างๆอะไรมากมายเลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นชุดล่าสุดนะ Song of Ice and Fire นะครับผมอ่าถ้าใครชอบแนวยุคกลางแฟนตาซีก็มาเลือกซื้อกันได้ แล้วก็ Warhammer สี่หมื่น ก็จะเป็นเหมือนที่เราเคยรีวิวแล้วก็จะเป็นแบบเรื่องกองทัพมีความเป็นอนาคตหน่อยอะไรแบบนี้นะฮะครับผมอ่ะตอนนี้มีอีกพันธมิตรหนึ่งฮะเรามาอยู่กับพี่ออฟอีกแล้วสวัสดีครับผมก็พี่ออฟจากแฟนตาเซียนะครับ
สวัสดีครับ ครับผม
ก็ยังมาร่วมบูธกับ Power Up เนี่ยสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายนะฮะยังไงปีนี้ขอฝากตัวอีกปีหนึ่งด้วยนะครับผม
ได้ครับผมเช่นกันครับ
นะครับแล้วก็ปีนี้ไฮไลท์ของทางแฟนตาเซียฮะมีอะไรมากันบ้างเอ่ย
อ่า Chainsaw Man ครับ ข้างหลังเรานี่เลย
อ๋อนี่กำลังเออกำลังแบบอนิเมะ
กำลังดังเลยครับ
มาเลยอนิเมะกำลังมาเลย Chainsaw Man นะฮะเมื่อกี้ผมเห็น Tokyo Revengers ไปชุดหนึ่ง
อ่าใช่ครับแต่ว่าปีนี้อาจจะมาไม่เยอะ
ใช่ไหมเออ
ของไม่ค่อยมีด้วย
ของของเริ่มไม่มีแล้วนะฮะ นี่นี่จะมีลูกค้าอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็เรียกว่าเป็น figure ตัวฮิตๆดัง ๆ มานะนะผมเห็นดราก้อนบอลอะไรอย่างนี้นะครับผม
แล้วก็จะมีที่ได้กลับมาเพิ่มก็จะเป็นพวก อ่า Cardcaptor Sakura
อ่าเออใครอันนี้ใครแล้วไม่เห็น ใช่ไหมเออก็เรียกได้ว่านี่นะปีนี้มี
ใช่
My Spy Family ที่
Spy X Family
อัญญาฟอร์เจอร์มาสองลืมตาหลับตามาครบเลย
แล้วก็จะมีอันนี้แปลกหน่อยการ์ตูนค่อนข้างจะเฉพาะกลุ่มนิดนึง
ครับ
อ่า Summertime Rendering
อ่า นะครับทุกคนครับ บูธ เอ็ม ยี่สิบหก ฮะ figure เรียกว่าเป็น figure พี วี ซี นะ จากแฟนตาเซียที่มาสนับสนุนเราทุกปีเนี่ย ก็มีตัว rare ๆมานะครับผมไปที่อื่นผมบอกว่ามาไม่เหมือนดูที่นี่นะ ที่นี่ของที่หาไม่ได้แล้ว หรือของที่หายาก ichibankuji ตัวใหญ่ๆผมเห็นว่า
มีบ้างครับมีบ้างมีบ้าง
มีอ่ามีมีมีอยู่นะ มีอยู่นะ เรนโกคุผมเห็นอยู่อ่า
<laughs> มีคนจับหลายที
ใช่ มีเรนโกคุอยู่เนี่ยใครตามหาอยู่ มาเจอกันได้ที่บูธ Power Up เอ็ม ยี่สิบหก เลยนะฮะยังไงวันนี้ขอบคุณออฟและแฟนตาซีอีกครั้งนึงด้วยครับผมขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ